สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการไอดินกลิ่นธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นกลับมาพบกับธรรมะดีๆกิจกรรมที่น่าสนใจและศิลปวัฒนธรรมของทางรายการที่มหาวิทยาลัยของเราจัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานของเราได้มีพิธีซ้อมรับประทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของบัณฑิตใหม่ วันนี้เรามีข้อคิดดีๆของบัณฑิตใหม่มาฝากคุณผู้ชมในช่วงแรกไปติดตามรับชมกันในช่วงนี้ครับ
วิชาการอย่างเป็นทางการ คือหลักสูตร การจบ มี ใบปริญญาบัตรที่จะมอบให้แต่ละท่านที่จบ ให้ พร้อมเพรียง สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นนักศึกษาจบตามหลักสูตร ของมหาวิทยาลัย <coughs> เพราะฉะนั้นการซักซ้อมจึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันรับผิดชอบ อาตมาก็ในฐานะที่เป็น ได้รับ เป็นที่ปรึกษา ของมหาวิทยาลัย จึงเห็นความสำคัญว่าพวกเราได้ตระเตรียมการเหมือนการรับเหมือนการรับจริง ก็ขอแสดงความชื่นชมกับคณะผู้บริหารที่เอาใจใส่เรื่องนี้ การที่จะ รับ ปริญญาที่เราใช้เวลา ในการศึกษา ทั้ง ในห้องเรียน ทั้งภาคสนามที่จะต้องไปออกหาข้อมูลมาเพื่อ ทำคะแนนให้ได้ ตามที่หลักสูตรกำหนดเอาไว้ เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาใช้ความพยายามใช้ความอดทน ขณะเดียวกันก็มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้น การที่ มหาวิทยาลัยได้จัดงานอย่างนี้ขึ้นมาก็เพื่อ รับรองสถานภาพของนักศึกษาที่จบไปว่าผ่านทุกขั้นตอน แล้วก็เวลาออกไปทำงานก็จะได้ภูมิใจว่า อ่า เราได้จบ มหาวิทยาลัยตามหลักสูตร ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะนักศึกษาเอง <coughs> จะต้องมั่นใจ ในความรู้ที่เราได้ ขณะเดียวกันก็มั่นใจในกระบวนการที่ขั้นตอนที่เราผ่านแต่ละ ช่วงเวลาเรียนเวลาศึกษา นี่แหละเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเป็นเครื่องยืนยัน ว่าการถ่ายทอดวิชาความรู้แก่ลูกศิษย์ เพราะว่าพวกเราที่จบออกไปนี่จะต้องไปเป็นครูบาอาจารย์ จะต้องเป็นผู้นำ ของนักศึกษารุ่นใหม่ต่อๆไปอีก เป็นที่ไว้วางใจว่าวิชาการที่เราได้ไปนี้ ได้ผ่านการทดสอบการรับรองจากครูบาอาจารย์มาแล้ว ถ้า จะโดยที่ เป็นที่กำเนิด ของ คุณธรรมของมนุษย์ ก็ได้รับการยอมรับว่าทาง ศาสนานี่เป็นต้น เป็นบ่อเกิด ของความรู้ที่ อ่า จะเรียกว่าเป็นนามธรรมก็ได้ แต่ว่าตัวบุคคล ก็คือพวก ลูกชาวบ้านนี่แหละ แต่ว่าเข้ามาในระบบ การศึกษาจากการศึกษาแบบ ทางศาสนา ศาสนาเนี่ยจะต้องมี คุณธรรมที่ เรื่องของความเข้าใจเรื่องสัจธรรม โดยเฉพาะของพุทธศาสนาเราเนี่ยจะเข้าใจเรื่องสัจธรรมเป็นสำคัญ สัจธรรมทั้ง โดย ทางที่คณะ ชาวโลกเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ ทดสอบทดลองได้ แต่ว่าทางพระของเราทางคณะทางศาสนาพุทธนี่พวกเรามีพระบรมศาสดาเป็นผู้ เหนือโลก พวกเราเองที่เป็นนักศึกษาเนี่ยก็ต้อง ใช้เวลาใช้สติปัญญาที่จะตามให้ทันให้เข้าใจหลักสูตรหรือความรู้ที่พระองค์ถ่ายทอดเอาไว้ <coughs> จึงเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา ใช้สติปัญญาอย่างมากด้วยความละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ที่ได้ทราบว่ามีตั้งถึงสองร้อยกว่าท่านด้วยกัน ก็น่ายินดีกับ มหาวิทยาลัยที่สามารถผลิตบัณฑิตออกมาได้ขณะนี้ ท้ายสุดก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยพรให้ บัณฑิตใหม่ทุกท่านที่ได้รับความสำเร็จ ที่จะ ได้รับปริญญาบัตรอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ได้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรง นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และก็เป็นที่พึ่งของรุ่นน้องต่อๆไป เป็นที่พึ่งของสังคมต่อไป ให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกท่านทุกท่านทุกคนเทอญ
ที่นี่จะเป็นแบบนี้ และพระอาจารย์ที่มาสวดข้างบนบางท่านท่านก็บอกว่า ไม่นึกว่าที่นี่ จะมีบรรยากาศแห่งความสุขแบบนี้ แล้วในส่วนตัวเองครับท่านพระอาจารย์หลวงพ่อวันนี้นี่หลวงพ่อของผม มาจาก โคราช สองลูกรับด้วยมาจากบัวใหญ่ สองลูก แล้วก็มีครูบาอาจารย์ ต่างๆซึ่งเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วแต่มาเรียนพระคุณเจ้า หลวงพ่อ อำเภอรองอำเภอตำบล จากอุดรจากหลายที่ ก็ได้รับด้วยวันนี้โดยส่วนตัวของผมวันนี้ผมมีความรู้สึก ดีใจดีใจแทนและอยากจะมีบรรยากาศแบบนี้ ผมเคยมีบรรยากาศแบบนี้แต่ไม่ใหญ่แบบนี้ คือเล็กๆแล้วดูใหญ่มันมีความรู้สึกว่าเล็กๆแล้วมันดูใหญ่ แต่ก็ เมื่อคืนเมื่อวานนี้ลมฝนมาพัดและเนรนาดกว่าจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยใช้เวลาอย่าง อย่างมาก ท่านพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ช่วยกัน ทำเพื่อพวกเราท่านทั้งหลาย ก็ทำให้เกิดความสุขเห็นแล้วก็มีความสุข ด้วย และสำคัญปีนี้เรามีระดับ ปริญญาเอกรุ่นแรกรุ่นแรกเลยรุ่นแรกแล้วที่แรก ที่ได้รับ จบก่อนเป็นที่แรก สามลูกสามลูกคน คือหนึ่งก็คือเป็นผอ.วิทยาลัยศาสนศาสตร์คือท่านอาจารย์พระมหาสุภชัยสุภกิจโจ จบปริญญาเอกสาขาบริหารการศึกษาของเราที่นี่ สอง ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทูลทาชาหัวหน้าฝ่ายการศึกษาด้วย สาม ท่านดรอนุศาสตร์สอนศิลป์พงศ์หรือ รองผอ.เขตสี่สามรูปนี่เป็นครั้งแรกของมหามกุฏตั้งแต่ตั้งมหามกุฏมาที่มีสาขา บริหารการศึกษา เราจึงดีใจมากร่วมกับเราท่านทั้งหลาย ที่ อยู่ที่นี่ ดังนั้นบรรยากาศต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องของบรรยากาศในการฝึกซ้อมท่านทั้งหลายหลวงพ่อจะเป็นเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอก็ตาม หลวงพ่อจะเป็น พระสังฆาธิการก็ตาม โยมจะเป็นใครก็ตามตอนนี้ขอให้ฟังเจ้าหน้าที่ทั้งหมด อยู่ใน การกำกับของเจ้าหน้าที่
นะคะว่าเอ๊ะทำไมมีระเบียบรัฐเข้ามานะคะเป็นรายการแทรกคลื่นแทรกค่ะนะคะ ด้วยจะเป็นบุญ ที่ได้เป็นลูกพุทธบุตรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะว่า พอดีมีภารกิจเดินทางมาขอนแก่นเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ได้รับการ ประสานงานจากท่านรองอธิการท่านดร พระมหาสาครนะคะว่าวันนี้มีงาน ของมหา มกุฏ ราชวิทยาลัยนะคะเป็นงานแสดงมุทิตาจิตบัณฑิตใหม่ก็ แล้วก็พิธีซ้อมรับปริญญาก็เลยได้ได้มาร่วมในวันนี้นะคะ พอได้แสดงเจตนาที่จะ ถวายเงิน เป็นประจำทุกปี นะคะเพื่อมอบให้เป็นทุนการศึกษากับพระเณร ใน ทางของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะปีละหนึ่งแสนบาท ค่ะถ้า มีโอกาสก็จะมามอบแล้วท่านก็ยังไม่ให้มามอบสักครั้งหนึ่งก็กะว่าจะโอนเงินมาท่านก็บอกไม่ต้องไม่ต้องอยากเจอตัวนะคะวันนี้ก็เลยได้มานะคะก็ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะทั้ง ฝ่าย พระสงฆ์นะคะแล้วก็ทางฆราวาสที่ได้สำเร็จการศึกษา สิ่งที่สำเร็จนั้นมันไม่ใช่ความง่ายเลยนะคะ ถ้าเบียบรัฐเคยเรียนมาแล้ว นะคะ อายุสี่สิบหกมาเรียนปริญญาโทเกือบตายมันอ่านแล้วมันไม่จำนะคะค่ะการที่ท่านสำเร็จมาถึงตรงนี้แล้วก็ถือว่าเป็นความเพียรความมุ่งมั่น แห่ง กุศลผลบุญนะคะแล้วก็เป็นสถาบันที่ มีความหมายอย่างยิ่งต่อจิตวิญญาณของชาวพุทธเรา และก็เป็นความภาคภูมิใจของคนขอนแก่นคนอีสาน ที่มี วิทยาลัยเขตของทางคณะสงฆ์มาตั้งอยู่ที่ตรงนี้ นะคะ ซึ่งเป็น มงคลสูงสุดแล้วนอกจาก สิ่งที่ปรากฏกับทุกท่านคือความเพียรความมุ่งมั่นที่นำมาสู่ความสำเร็จความชื่นใจ ทั้ง กับตนเองกับบุคคลที่เกี่ยวข้องคือคุณพ่อคุณแม่นะคะท่านยังมีความเป็นสิริมงคลสูงสุด นะคะวันนี้มีพระเดชพระคุณตั้งแต่ท่าน หลวงพ่อ เจ้าคณะ จังหวัดฝ่ายธรรมยุตนะคะแล้วก็ทางฝ่ายบ้านเมืองคือท่านรองผู้ว่าการจังหวัดได้มาร่วมในงานนี้นะคะเรียนถือว่า เป็นมงคลสูงสุด สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักในภารกิจ ที่เราจะทำต่อไป
ช่วงนี้รับชมพญาภาสิทธิ์กับท่านพระครูธรรมาพิสมัยในช่วงไขปัญหาพญาภาสิทธิ์ครับ
สัตว์อยู่ใต้ลุ่มฟ้าสู่ซ้ำสารพัดทั้งปากกัดตีนยันเพื่อชีวันนี้ ถูกทวีพันสันขอบล้อกันญาติแยงแสวงหาเพื่อปากทองมาปองเลี้ยงหมู่ตน โลกนี้ทุกบ่พ้นกลใหญ่การละคร ถึงบทตอนทนทุกโศกสันแสนสิ้น ถึงบทหันสาหาเว้านัวหัวมวล ถึงบทควรพำเพอละเมอบาดอกปวงไป พระพุทธองค์ทรงเทศไว้ศาสตร์ความเกิดนับเป็นทุกข์ชราความแก่กายทุกข์หลายเอาหาย ทุกข์ย้อนถือขันธ์หาอุปาทานทนลำบากยากเพราะความอยากได้ใจเจ้าบ่ปล่อยวาง ขอเจริญพรบรรดาสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการมื้อนี้อาตมาพระครูธรรมาพิสมัยด็อกเตอร์ มาอยู่กูสันตลัด อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ได้นำพญามาฝากกับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการคือเก่าคือเดิม พญามื้อนี้ที่บอกว่าสัตว์อยู่ใต้ลุ่มฟ้าสู่ซ้ำสารพัดทั้งปากกัดตีนยันเพื่อชีวันนั้นนี้ ก็หมายความว่าชีวิตคนเฮาเกิดมา เกิดมาแล้วต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อชีวิตที่ดีงาม เพื่อชีวิตที่มีความสุขสมบูรณ์ในการครองเรือน ในการอยู่ แบบฆราวาสหรือว่าคฤหัสถ์ เพราะฉะนั้น การที่สิครองเรือนได้มีความสุขความเจริญ ก็ต้องอาศัยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่หล่อหลอมจิตใจเป็นสิ่งที่นำทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน สิ่งหนึ่งที่อาตมาอยากสิบอกกับบรรดาคณะญาติโยมคนเฮาเกิดมามีแต่ความทุกข์ คนเฮาเกิดมามีแต่ปัญหา เพราะฉะนั้นเฮ็ดจั่งใดสิให้ดับทุกข์ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดสิทำให้ชีวิตของคนเฮานี่แก้ไขปัญหาได้ พระพุทธองค์ ได้ตรัสเอาไว้ว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี นี่แหละคำว่าปัญญานี่แหละได้นำมาแก้ไขปัญหา ได้นำมา ทำให้ชีวิตคนเฮามีความ สุข ก็เพราะว่าเฮาขจัดปัญหาไปได้ ปัญหาบ่แม่นมีไว้แบกปัญหาบ่แม่นมีไว้ทับถมเจ้าของ แต่ว่าปัญหามีไว้แก้ การสิแก้ปัญหานั้นต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา เพราะว่าปัญญาแปลว่า รู้หรือว่ารอบรู้ อย่างเช่นปัญญาทางโลกก็คือรู้เขารู้เรารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เพราะฉะนั้นปัญญานี่เป็นการแก้ไขปัญหา สัตว์อยู่ใต้ลุ่มฟ้าสู่ซ้ำสารพัดตั้งปากกัดตีนยันเพื่อชีวันอันนี้ถูกทวีพันสั่นขอบรอกันหยาดแย่งแสวงหาเพื่อปากท้องมาปองเลี้ยงหมู่ตนเห็นว่าชีวิตคนเฮาเกิดมาเกิดขึ้นตื่นแต่เช้า หาอยู่หากินตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน บางคนมีเงินเดือนก็ไปหาทำงานเพื่อสิได้เงินเดือนมา จุนเจือครอบครัว บางคนบ่มีเงินเดือนก็ไปหารับจ้างมื้อละสามร้อยมื้อละสี่ร้อยมื้อละห้าร้อย ก็แล้วแต่ว่านายจ้างเพิ่นสิจ้างเท่าใด สิ่งเหล่านี้ อยากให้บรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้น้อมนำมาเข้าสู่จิตใจได้มาพิจารณาถึงความเป็นไปในชีวิตว่า เอ๊ะเฮ็ดจั่งใดชีวิตคนเฮา ขณะที่มีความทุกข์อยู่เนี่ยเฮาสิเฮ็ดให้ความทุกข์มันน้อยลง เอาธรรมะมาใส่ในการดำเนินชีวิต เอาธรรมะมาใส่ในการปรับปรุงปัญหาแก้ไขของชีวิตของคนเฮา โดยใส่ปัญญานี่แหละ รู้ในสิ่งที่ตัวเองคิด รู้ในจิตที่ทำรู้ในคำที่พูดรู้ตรงจุดประสงค์ความเป็นจริง แล้วทุกสิ่งจะแก้ปัญหาได้ บรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านมื้อนี้อาตมานำผญามาฝากเป็นผญารวมๆให้ญาติโยมได้ขอคิด ว่าสัตว์อยู่ใต้ลุ่มฟ้าสู่ซ้ำสารพัดทั้งปากกัดตีนยันเพื่อชีวันอันนี้ ทุกทวีพันสั่นขอบรอกันญาติแย่งแสวงหาเพื่อปากท้องมาปองเลี้ยงหมู่ตน โลกนี้ทุกข์บ่พ้นกลใหญ่การละครถึงบ่ตอนทนทุกข์โศกสันแสนสิ้นเพิ่นว่า ถึงบทหันสาหาวเว้านัวหัวม่วน บัดยามมีความสุขก็ม่วนมีความสนุกสนานมีการมีงานมีหมอลำมีหยังก็ม่วน เนี่ยถึงบทหันสาหาวเว้านัวหัวม่วนถึงบทควรพำเพอละเมื่อบาดอกปวงไป เพิ่นก็เลยเทศไว้พระพุทธองค์ศาสตร์ความเกิดนับเป็นทุกข์ ให้บรรดาคณะญาติโยมรู้เท่าทันทุกข์อาศัยปัญญาในการแก้ไขปัญหาอาศัยปัญญาในการ ที่สิทำลายปัญหาให้มันหมดสิ้นไปให้ความทุกข์เขาน้อยลงเพราะฉะนั้นขอฝากกับบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการขอให้คุณโยมทุกคนสุขสุขคนมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการ ขอเจริญพร
ช่วงรอบรั้วมมรวันนี้ครับเรามีภาพบรรยากาศการแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในงานซ้อมรับประทานปริญญาบัตรของวิทยาเขตอีสานของเราจะเป็นภาพที่อบอุ่นและสวยงามขนาดไหนนั้นติดตามชมได้ในช่วงรอบรั้วมมรครับ
อ๋อบัณฑิตชายใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะเขาจะไม่นับหนึ่งสองนะดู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 ความสูง ของมาเซนนี่ก็ได้ อ่าเดี๋ยวนะโยมให้ให้เข้าเสร็จก่อนค่อยนับนะอย่าเพิ่ง หนึ่งเราจะได้ อ่า ได้เอ่อ
ครับสามครับเปิดตากว้างๆยิ้มหวานๆนะครับ ขออีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับขออีกหนึ่งครั้งนะครับ พร้อมนะครับครับ อย่าลืมนะครับ ขออีกหนึ่งครั้งนะครับ พร้อมครับนับหนึ่งนับสองนับสามครับ
เดี๋ยวค่อยเอา ดอกละยี่ ตาสองข้างคือทั้งตาทั้งโลกและทั้งธรรม ไผมีลูกมีหลานส่งมาเรียนนี่ ค่าเทอมถูกที่สุดในโลกครับนี่คือมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาศาสตร์จังหวัดขอนแก่นขอเสียงปรบมือสู้ๆให้นะครับโอ้โห ครับ เร็วๆมุมมุมมุมบุญเออถ่ายไปเห็นคนหลายๆ เห็นบ่น่ะบึ้งเออเยี่ยมมากแสดงความยินดีทุกคนนะครับ อยากให้อยากหาของใหม่ทุกคนละมันหาบ่ไหวมันหลายพอลูกศิษย์เมิด สาธุนะนี่จะเรื่องทหารของเครื่องมาเล่น โปงล่างนะสูเออใครที่เป็นบัณฑิตใหม่ที่อยู่วงโปงลางครับห้าโมงครึ่งขึ้นบนเวทีครับวันนี้ นะครับห้าโมงครึ่งน้องก้อยนะครับ น้องก้อยน้องขิงนะครับแล้วก็น้องป้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะสำแดงความยินดีโดยพี่จำนงนามมาครับจะเป็นผู้ที่ดำเนินรายการนะครับอ่าแล้วก็ได้สัมภาษณ์บัณฑิตใหม่ ทุกคนนะครับวันนี้ขอให้พี่
ออกจากบ้านมาเล่าเรียนศึกษาอยู่มหา กุฏ บางครั้งหัวใจ สะดุด บ่หยุดบ่ท้อ บ่ถอย เข้าเรียนมหาลัย หัวใจที่ยังเฝ้า คอยเคยตั้งความหวังในน้อยสู้เต็มร้อยเพื่อวันคอยรอ บากบั่นสู้ทน ฝึกฝนหัวใจกล้าแกร่ง วิชาจารณะแสดงสถาบันแห่งคุณงามความดีมมรสอนให้ ระเบียบและสามัคคี บำเพ็ญประโยชน์ทันชี ว่าสามคำนี้คืออุดมการณ์ดีใจอีหลี วันที่ได้รับปริญญาหัวใจดวงนี้คอยท่า ผ่านมาด้วยความตั้งใจ หนักเอาเบาสู้จากความไม่รู้ก้าวสู่เส้นชัยปริญญาที่วาดวางไว้ความหวังยิ่งใหญ่อยู่ในชีวิต บัณฑิตที่ชื่อว่ามอมร หัวใจสิได้เติมต่อ สิขอรับใช้ แผ่นดิน หัวใจนักสู้ใช้หลักธรรมน้อมนำชีวิต
ที่ได้มีการเตรียมการ ซักซ้อม
จดจำไม่มีวันสิ้น
ความพร้อมในการเข้ารับปริญญา
ตราบชั่วฟ้าดินถิ่นมอมอรอ
ก็ขอแสดง ความชื่นชมกับ คณะผู้บริหารที่เอาใจใส่เรื่องนี้
พวกเราเองที่เป็นนักศึกษานี่ก็ต้อง ใช้เวลาใช้สติปัญญาที่จะตามให้ทันให้เข้าใจหลักสูตร เพราะความรู้ที่พระองค์ตรัสว่าเอาไว้ เพราะเมื่อเราชื่นชมยินดีกับ บัณฑิตมหาบัณฑิต และบัณฑิตผู้พูดพูดว่า บัณฑิตผู้ได้การศึกษาและได้รับปริญญาแล้ว นับเป็นผู้มีความรู้
ดีใจอีหลี วันที่ได้รับปริญญาหัวใจดวงนี้คอยท่า ผ่านมาด้วยความตั้งใจ หนักเอาเบาสู้จากความไม่รู้ก้าวสู่เส้นชัยปริญญาที่วาดวางไว้ความหวังยิ่งใหญ่อยู่ในชีวิต บัณฑิตที่ชื่อว่ามอมร หัวใจสิได้เติมต่อ สิขอรับใช้แผ่นดิน หัวใจนักสู้ใช้หลักธรรมน้อมนำชีวินจดจำไม่มีวันสิ้นตราบชั่วฟ้าดินถิ่นมมรอ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ที่ Facebook นะครับในชื่อของแฟนเพจรายการไอดินกลิ่นธรรมและสามารถติดต่อหรืออยากจะแนะนำติชมรายการก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นในขณะนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
ออกจากบ้านมาเล่าเรียนศึกษาอยู่มหามกุฏ บางครั้งหัวใจสะดุด บ่หยุดบ่ท้อ บ่ถอย เข้าเรียนมหาลัย หัวใจที่ยังเฝ้าคอยเคยตั้งความหวังในน้อยสู้เต็มร้อยเพื่อวันคอยรอ บากบั่นสู้ทน ฝึกฝนหัวใจกล้าแกร่งวิชาจรณะแสดงสถาบันแห่งคุณงามความ